สวัสดีครับเพื่อนๆช่างวันนี้เดี๋ยว มันจะมีปัญหาในการสั่งตัวแผงรังผึ้งคอยล์ร้อนนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจกับช่างว่าวิธีการวัดแผงรังผึ้งคอยล์ร้อนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ความสูงนะครับ เราจะวัด จากขอบด้านล่างถึงขอบด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือแผงรังผึ้ง คอยล์ร้อนขนาด 24,000 BTU ของ Haier นะครับ ก็จะสูง 77 นะครับ 77 เซนติเมตรนะครับ ทีนี้มาดูกรอบ ตัวความยาวนะครับ ความยาวของแผงนะครับ เราจะวัดจากขอบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตามแนวโค้งของแผง แล้วก็จะมาสุดที่ขอบ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 93 นะครับ ก็คือวัดตามแนวโค้งนะครับ ไม่ต้องไปนับรวมท่อนะครับ เอาเฉพาะแค่ตัวแผง ระบายความร้อนอย่างเดียวนะครับ ก็เวลาจะสั่งก็คือให้วัดแบบนี้นะครับ เวลาจะดูว่ามันขนาดเท่าไหร่ นะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาวัดขนาดแล้วลองสอบถามเข้ามาที่ร้าน SRL ของเรานะครับ